ต้องแต่งหน้า ขอบคุณนะคะได้คำชมแล้วเว้ยจะลอย <laughs> จับตัวเองไว้ก่อน จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า จริงแม่ <laughs> ขอบคุณค่ะ คุณยายบอกว่าหัวใจกอดๆนะคะลีน่าลีน่า entendi amiga tem que sair para resolver as coisas. Sim, tem que ir para sair para resolver as coisas, mas tem que meter muito, muito casaco. Não posso ir assim, não é? Tem que meter um casaco, dois casacos, três casacos e depois um carroço também, para não apanhar muito frio, porque senão fica logo doente. Mas aqui cá em casa tá quentinha, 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 tá agradável, tá muito bom. <coughs> Verme, bye, Quiz girl. <laughs> Bye bye. Thank you so much, my friend. You come for 4 minutes. I so happy. That's a little time I happy. Okay. Thank you so much. คุณยายสุหัวใจกอดๆนะคะ เวรเมบอกว่าทักทาย Hello, my name is hello. Kiss for ตุ๊ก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  kiss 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 kiss. Lina entendi amiga. Thank you. Obrigada Lina, obrigada. จะพูดภาษาอังกฤษแล้วก็จะพูดภาษาโปรตุเกสแล้วก็จะพูดภาษาบราซิลด้วยนะคะ จะปนกันโอ้โหละเลงละเลง คุณอนุสรณ์ hello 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 ขอบคุณนะคะ คุณอนุสรณ์ขอบคุณมากๆนะคะ โอเคค่ะ ยกมือขึ้น bye bye เลยค่ะ เวทมา bye bye คุณยาย bye bye จ้าคุณยาย คุณยายตุ๊กฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> เออ My name is bye bye นะ Verme bye bye. We are going to go live, go live. So see you tomorrow. See you tomorrow, my friend. See you tomorrow. I go to sleeping because now is time to sleeping. Thank you so much, my friend. Tomorrow I go to support you, okay? <coughs> ยกมือขึ้น bye bye คุณอนุสรณ์สวัสดีครับพี่ตุ๊กผมขอเรียกแม่อีกคนได้ไหมครับหนังยางดีดปากเธอจะเรียกแม่ได้ยังไงล่ะฉันเป็นพี่เธอ มาเรียกฉันพี่เดี๋ยวนี้นะ แม่ไม่เอานะ ฉันอยากเป็นแม่เธอเปล่าฉันอยากเป็นพี่เธอ พี่ ฉันอายุยังน้อยอยู่ <laughs> เอออะแม่ก็แม่ อยากเรียกแม่ก็เรียกนะเว้ยเนาะอ่ะ อ่ะ พี่ชาวนาขอบคุณนะคะ ยกมือขึ้นบ๊ายบายขอบคุณคุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณคุณหอยขมด้วยนะคะ คุณหอยขม มาไม่ทันอีกแล้วพี่ตุ๊กมาไม่ทันอีกแล้วคุณหอยขม เมื่อไหร่หอยคุณจะหวานคะคุณหอยขม <laughs> ขอถามเมื่อไหร่หอยคุณจะหวาน เมื่อไหร่ที่หอยหวานแล้วอะมาให้พี่ตุ๊กจุ๊บหน่อยนะ แวร์แม่บอกว่า Oh friend join my channel come my life full support your channel เพื่อนๆจ๋าแวร์แม่เขาอยู่อินเดียนะคะเขาบอกว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากไปหาเขาที่ไลฟ์สดไปได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าไปไลฟ์สดของเขาแล้วเขาจะมา support ให้นะคะ เขาบอกตรงนี้นะคะ โอเคแวร์แม่ I speak with my friend <clears throat> My friend understand โอเค คุณอนุสรณ์บอกว่าจ้าแม่ จ้าแม่ ฉันมีลูกสาวนะยะลูกสาวฉันอายุ25นะจ๊ะ วันที่เนี่ยใกล้ๆวันแล้ว เดี๋ยวก็จะเป็นวันเกิดเนาะวันเกิดลูกสาวพี่แล้วก็ลูกชายพี่ วันเกิดลูกชายพี่ก็วันที่12มกราคมนะคะ แล้วลูกสาวพี่ก็จะวันที่13มกราคมนะคะ ก็จะเกิดไล่เลี่ยกัน แล้วพ่อของลูกอะ่ะ พ่อของลูกก็จะเกิดวันที่ 11 มกราคม ก็คือ 11 12 13 มกราคมนะคะ ก็จะเกิดไล่เลี่ยกันเลยนะ 11 12 13 มกราคมนะคะ เดี๋ยวสักนิดนึงเดี๋ยวก็ได้จัดงานวันเกิดอีกแล้ว โอเคค่ะแวร์เมบ๊ายบาย งั้นผมไม่รบกวนคุณแม่แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ 43 ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ยกมือขึ้นบ๊ายบายค่ะ ตุ๊กก็จะไปกินส้มต่อนะคะ ส้มที่ตุ๊กเก็บมาเมื่อวาน ก็จะกินส้มต่อค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาส่งกำลังใจแล้วก็